ไม่แกไปยืมเงินตาน็อตมาให้แม่สองล้านเพื่อมาช่วยน้องชายของแกแก้ปัญหาวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้แต่น็อตมันหาเงินเก่งอยู่แล้วถึงแม้แกจะหย่ากันแล้วแต่ยังไงแกก็เคยเป็นผัวเมียกันมาก่อนแกไปยืมเงินตาน็อตคงไม่เป็นอะไรหรอกแต่ถ้าแกไม่แก้ปัญหาให้น้องชายแกครั้งเนี้ยบ้านเราต้องล่มจมแน่ๆ
แม่คะ นี่แม่พูดมาแต่ละคำเนี่ยแม่ล้อเล่นหรือเปล่าคะ ไมค์กับพี่น็อตเนี่ยเราสองคนหย่ากันไปเป็นปีแล้วนะคะตอนนี้จะให้ไมค์ไปขอเงินเขาอีกเนี่ยนะการที่ไมค์ไปหาเขาตอนนี้เนี่ยเหมือนเอาหน้าของไมค์ไปให้เขาตบถึงบ้านเลยนะคะ แม่ไม่อายเขาหรือไง
นี่ไม้ตอนนี้น้องชายของแกมันเดือดร้อนมากนะแกยังมีหน้ามาห่วงหน้าตาแกอีกเหรอ
แม่ และไอ้สาเหตุที่ทำให้ไมค์กับพี่น็อตต้องหย่ากันเนี่ยมันไม่ใช่เพราะแม่กับลูกชายของแม่หรือไงคะ แม่แม่ฟังไมค์ให้ดีเลยนะไมค์ไม่มีทางไปเจอหน้าเขาได้แน่นอนแล้วก็ไปขอเงินเขาเนี่ยยิ่งไม่มีทางเข้าไปใหญ่มันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิดถ้าเกิดแม่อยากได้เงินนักอะแม่ก็ไปขอเขาเองไม่ใช่มาขอความช่วยเหลือจากไมค์แบบนี้ไมค์บอกเลยนะว่าไมค์ไม่ช่วยไมค์อายเขา
นี่นางไม้นางไม้โอ้ยแล้วฉันจะทำยังไงวะเนี่ย โอ้ย
โอ้โห ลมอะไรพัดมาครับเนี่ยอดีตแม่ยายครับ แขกคนสำคัญซะด้วยว่าแต่มาถึงที่เนี่ยคงไม่ใช่เรื่องดีแน่
โอ้โหน็อตทำไมน็อตพูดจาแบบนั้นล่ะลูกเราไม่ได้เจอกันมาตั้งปีหนึ่งโอ้โห ชีวิตแกเนี่ยดูดีขึ้นเชียวนะที่แม่มาคราวเนี้ยแม่จะขอความช่วยเหลือจากแกหน่อยแกคงไม่ใจดำและปฏิเสธแม่ยายของแกหรอกนะ
ๆผมเดาไว้อยู่แล้วครับ ว่าต้องไม่พ้นเรื่องเงินแน่นอน
โอ้โหแกนี่เก่งจริงๆเลยนะที่เดาถูกนั่นไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะน้องชายของไม้อ่ะเขาไปทำธุรกิจกับคนอื่นแล้วเขาเป็นหนี้ก้อนใหญ่ มีคนมารอซุ่มอยู่หน้าบ้านฉันทุกวันเลยฉันก็เลยจะมารบกวนแกหน่อยจะยืมเงินแกสักสองล้านเพื่อที่จะไปเคลียร์หนี้ให้น้องชายไม้
การยืมเงินเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับแต่ปัญหาก็คือเงินสองล้านเนี่ยมันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยถ้าผมเอาเงินไปช่วยเขาแล้วเขาจะมีปัญญาเอาเงินมาคืนผมเหรอ แม่ครับถ้าเขาไม่มีปัญญาคืนเงินเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเป็นหนี้ต่อไปไม่ใช่มาดึงผมลงไปจมด้วย
แกพูดแบบนั้นได้ยังไง ยังไงเราก็เคยเป็นครอบครัวเดียวกันนะน็อต เจ้าหนี้อ่ะเขาบอกว่าถ้าไม่คืนเงินเขา เขาจะไปฟ้องศาล และตอนเนี้ยแม่ก็หมดหนทางแล้ว แม่ก็เลยหน้าด้านที่จะมาขอยืมเงินแก เงินแค่สองล้าน มันก็เล็กน้อยสำหรับแกไม่ใช่หรอ
ผมขอพูดชัดๆเลยนะครับผมกับมายเนี่ยเราก็หย่ากันมาเป็นปีแล้วด้วย ผมกับครอบครัวของคุณเนี่ยมันไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป คุณจะเป็นหนี้หรือไม่เป็นหนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม ต่อให้ผมมีเงินเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าผมต้องให้คุณยืมทุกครั้งหรอกนะครับ ผมมารู้จักนิสัยคุณดีพอคุณได้เงินไปแล้วอ่ะคุณก็จะแกล้งทำเป็นไม่รู้จักผม เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ย คุณป้าคงเข้าใจนะครับ
โอ้โห แกเพิ่งหย่ากันแค่ปีเดียว แกมาเรียกฉันป้าเลยเหรอ แล้วไม่เรียกฉันว่าแม่ด้วย ไม่ว่าแกจะหย่ากับไม้ ยังไงอ่ะฉันก็เป็นแม่ยายแก และน้องชายไม้เขาก็เป็นน้องเมียของแก ต่อให้เป็นอดีตก็เถอะ แกก็ต้องช่วย
นี่คุณป้าลืมไปแล้วเหรอครับ ทำไมผมกับมายถึงได้หย่ากันมันเป็นเพราะใคร มันเป็นเพราะลูกชายของคุณป้าและก็ป้าเองนั่นแหละครับที่ไปโน้มน้าวให้มายเอาเงินของบ้านเราไปซื้อบ้านให้กับน้องชายตอนนั้นผมทนไม่ไหวผมก็เลยหย่าแล้วตอนหย่าเนี่ยมายเขาก็เอาทรัพย์สินเอาเงินไปหนึ่งล้านด้วยไม่ใช่เหรอครับทำไมไม่เอาเงินส่วนนั้นแล้วก็ไปยืมเงินญาติคนอื่นเท่านี้ก็ใช้หนี้ได้แล้วจะมาขอยืมเงินผมทำไม
เงินหนึ่งล้านนั่นน่ะฉันเอาไปซื้อบ้านให้ลูกชายฉันหมดแล้ว รวมกับเงินของฉัน แล้วก็พ่อของเขาใช้ไปหมดเลย แกบอกเองอะว่าแกมีเงินสองล้าน แกหาเงินเก่งมากเลยนะ เงินแค่สองล้านเอง แกก็ช่วยเราหน่อยไม่ได้หรอ
ใช่ครับเงินสองล้านนั่นนะมันเล็กน้อยสำหรับผมแต่ผมไม่ให้ป้ายืมหรอกนะครับผมมีข้อเสนอให้ป้านะครับ ลูกชายป้ามีทั้งรถมีทั้งบ้านก็เอาบ้านไปขายสิครับถ้าไม่พอเนี่ยก็เอารถไปขายเพิ่มจะได้มีเงินใช้หนี้ไง
โอ้โห ให้แม่ไปบอกลูก ขายบ้านขายรถ ทั้งที่เตรียมไว้แต่งงานเนี่ยนะ แกพูดแบบเนี้ย แกเป็นคนเจ้าเล่ห์จริงๆ
ว่าผมเจ้าเล่ห์เหรอครับป้าเองนั่นแหละที่เจ้าเล่ห์มีทั้งทรัพย์สินมีทั้งรถมีทั้งบ้านแต่กลับไม่ยอมขายแต่กลับมาขอยืมจากผมเนี่ยนะผมไม่ให้ป้ายืมหรอกนะครับในเมื่อผมก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นหลุมผมจะยอมกระโดดลงเหวไปพร้อมป้าทำไม เงินผมเป็นคนหามาผมไม่ได้มีหน้าที่ให้ป้ายืมนะครับ
แกนี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันแค่มาขอยืมเงินแกนิดหน่อยเอง แกทำไมต้องพูดจาประชดประชันขนาดนี้ ยังไงเราก็เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน แกจะกลัวอะไรนักหนา กับเงินแค่สองล้านเนี่ยนะ ถ้าแกใจดีกว่านี้หน่อย ฉันอาจจะให้มายกลับมาคืนดีกับแกก็ได้ แกคิดดูดีๆสิ
ผมขอปฏิเสธครับ ใครอยากได้โอกาสนั้นก็เอาไปเลยครับผมไม่ต้องการ ผมไม่อยากกลับไปลงนรกอีกแล้ว มาขอยืมเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการให้ฟรีต่างหากเพราะถึงยังไงผมก็ไม่ได้เงินคืนอยู่ดี ป้าอย่ามองผมเป็นคนโง่เลยครับผมอะ ดูป้าออกอย่ามาเสียเวลากับผมเลย
แกนี่มันปากแข็งจริงๆเลยฉันแค่มาขอยืมเงินนิดหน่อยเองฉันยังไม่ได้ว่าอะไรแกสักหน่อยเลยแกก็พูดมาแบบนี้แบบนี้มันไม่ให้เกียรติกันเลยนะงั้นก็เชิญแกอยู่คนเดียวไปเลยเถอะแล้วแกก็คอยดูละกันว่าใครจะได้ดีกว่าแก
เหรอคะคุณป้า นี่พูดจบหรือยังคะ ถ้าจบแล้วก็ออกไปได้แล้วค่ะ
แล้วนี่แกเป็นใครอยู่ๆมันเรียกฉันว่าป้า
นี่คุณป้าไม่ดูกระจกบ้างเหรอคะ หน้าแก่ขนาดเนี้ยจะให้ฉันเรียกพี่ได้ยังไงอะ ฉันจะบอกไว้ให้คุณป้ารู้ไว้ด้วยนะคะ ว่าฉันเนี่ยเป็นเมียคนปัจจุบันของพี่น็อตแล้วก็จะเป็นตลอดไปด้วยค่ะ
อะไรนะ
พอเลยค่ะ ไม่ต้องพูดแล้ว เพราะว่าฉันยังพูดไม่จบ ฉันว่าตอนเนี้ยเราน่าจะรู้แล้วนะคะว่าใครดีหรือไม่ดียังไง เชิญค่ะ
โอ้ย ไอ้พวกบ้าฝากไว้ก่อนเถอะ
พี่เป็นยังไงบ้างคะ เครียดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่เมียพี่มาปกป้องพี่แบบเนี้ยพี่ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
โอ้ย นี่มันซวยอะไรของฉันวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า แล้วนี่ใครเอาอะไรมาติดไว้เนี่ย เฮ้ย
แม่ มายขอออกไปใช้ชีวิตของมายเองบ้างนะ ชาตินี้เราคงชดใช้กรรมกันมามากพอแล้ว แม่ทำให้มายต้องเสียผู้ชายดีๆไป ชีวิตมายพังหมดก็เพราะแม่ ต่อไปนี้เราอย่าเจอกันอีกเลย
โอ้ย นางไม้ แกหนีฉันไปแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยแล้วใครจะมาช่วยฉันติ่งนี่แต่ปอนเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย แล้วนี่อะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย หมายสารโอ้ยโอ้ยฉันตายแน่ๆเลยคราวนี้โอ้ย
คนที่เอาแต่ใจไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นสุดท้ายแล้วก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น